สวัสดีค่ะ พวกเราทีมโรงเรียนบ้านบางกะปิ ศูนย์สอง จากโรงเรียนบ้านบางกะปิ จะมานำเสนอหุ่นยนต์ทำลายไมโครพลาสติก มีที่มาและความสำคัญคือ ในปัจจุบันไมโครพลาสติกนับว่าเป็นสิ่งปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนบก แหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือสถานที่ต่างๆ ตลอดจนสิ่งมีชีวิต ซึ่งไมโครพลาสติกนี้ได้กระจายไปอยู่ทุกที่ทั่วโลก และมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต และห่วงโซ่อาหารต่างๆ ที่มีความเชื่อมโยงถึงกัน โดยไมโครพลาสติกลอยอยู่ในแหล่งน้ำ ปลาเล็กกินไมโครพลาสติก ปลาใหญ่กินปลาเล็ก และมนุษย์กินปลาใหญ่ ทำให้ไมโครพลาสติกนี้ได้เข้าสู่ร่างกายมนุษย์และอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์อีกด้วย ดังนั้นจากปัญหาดังกล่าวทำให้เราได้คิดค้นวิธีการจัดการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ โดยวิธีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพ ทางเคมี และทางชีวภาพ เพื่อช่วยลดการปนเปื้อนที่ตกค้างอยู่ในระบบนิเวศ และผลกระทบทางไมโครพลาสติกอย่างมีประสิทธิภาพ โดยหุ่นยนต์ของเรามีชื่อว่า Robot Destroys Microplastics ซึ่งหุ่นยนต์ของเราจะช่วยจัดการไมโครพลาสติกที่อยู่ในแหล่งน้ำก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ มีหลักการทำงานแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันคือ ส่วนที่หนึ่ง สามารถทำลายพลาสติกขนาดใหญ่ให้มีขนาดที่เล็กลง และสามารถนำขนาดที่มีเล็กลงนั้นไปย่อยสลายกับหุ่นยนต์ของทีมที่หนึ่งได้ ส่วนที่สองคือ การลดไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำ มีสามชั้นได้แก่ ชั้นที่หนึ่ง การกรองด้วยเยื่อเมมเบรนสำหรับไมโครพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่า หนึ่งร้อย ไมครอน ชั้นที่สอง การดูดซับของอนุภาคไมโครพลาสติกประเภทโพลีสไตรีนแบบต่างๆ ด้วยไคตินกราฟีนออกไซด์สปอง และชั้นที่สาม เป็นวิธีการกรองก่อนที่จะปล่อยน้ำกลับสู่แม่น้ำหรือทะเลเพื่อลดไมโครพลาสติกชนิดเม็ดกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ ไมครอน ด้วยถ่านชีวภาพ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะเป็นการช่วยลดปริมาณไมโครพลาสติกที่อยู่ในแหล่งน้ำ ซึ่งพวกเราหวังว่าหุ่นยนต์ของเราจะสามารถช่วยลดปัญหาไมโครพลาสติกที่มนุษย์ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้